เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
ทีนี้ก็มาถึงคำว่าโกรธ โกรธนี่เป็นภาษาไทยถ้าเป็นบาลีก็ว่าโกธะ ลำดับอักษรมาถึงคำว่าโกรธก่อนก็ต้องพูดถึง ความโกรธ บ้าง ถึงความโกรธในภาษาไทยนี่บ้างแล้วก็พูดโดยจะจะไปพูดโดยละเอียดในคำว่าโกธะที่เป็นภาษาบาลี นัยยะที่อยากจะให้สังเกต เกี่ยวกับคำคำนี้ก็คือว่าไอ้โกรธนี่มีอยู่สองอย่าง โกรธจริงก็คือคนมันโกรธ บันดาลโทสะด้วยความโง่เขลามันก็เหมือนกับคนบ้าพักหนึ่ง นี่ก็คือโกรธจริง ที่โกรธอีกอย่างหนึ่งคือมันแกล้งโกรธ เจตนาจะแกล้งโกรธ ทำอาการเหมือนกับคนโกรธ ให้เด็กๆเขากลัวให้ลูกศิษย์เขากลัว แต่ความโกรธชนิดนี้ มันต้องทำด้วยกุศลและเจตนา กระทำด้วยสติสัมปชัญญะ ในเมื่อความโกรธอย่างแรกนั้นทำไปด้วยอกุศลและเจตนา ทำไปด้วยการปราศจากสติสัมปชัญญะ นั้นถ้าครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามจะต้องแสดงบทบาทแห่งความโกรธบ้าง ก็จะต้องทำไปด้วยสติสัมปชัญญะ นี่แหละ ด้วยกุศลและเจตนาคือหวังดีต่อผู้ที่จะรับการโกรธ ทีนี้ก็มาถึงคำว่า โกลังโกละ โกลังโกละเป็นชื่อของพระโสดาบันประเภทหนึ่ง ในบรรดาพระโสดาบันสามประเภท โสดาบันคือพูดถึงกระแสแห่งพระนิพพาน แม้อย่างนั้นแล้วก็ยังแตกต่างกันจนถึงกับจัด ออกไปได้เป็น สามประเภท ที่พระโสดาบันสามประเภทนี้ จะกล่าว ลำดับจากที่ต่ำกว่าไปหาที่สูงกว่า พระโสดาบันประเภทหนึ่งเรียกชื่อว่าสัตตคตุปรมะ แปลว่าเจ็ดครั้งเป็นอย่างยิ่ง ในอรรถกถาอธิบายว่าจะต้องเวียนไปในสวรรค์บ้างในมนุษย์บ้าง เจ็ดครั้ง เป็นอย่างยิ่งแล้วก็บรรลุพระนิพพาน ที่พระโสดาบันประเภทหนึ่งเรียกว่าโกลังโกละคือประเภทนี้ จะต้องเวียนไปเวียนมาในสกุลชั้นดีสกุลที่ดีๆอีกสองสามครั้ง หมายว่ามาเกิดในสกุลที่ดีๆสองสามครั้งแล้วจึงจะ บรรลุนิพพาน พระโสดาบันอีกประเภทหนึ่งเรียกเอกพีชี นี่ต้องเกิด ในกำเนิดของมนุษย์ อีกเพียงหนึ่งครั้งเลยนะแล้วก็จะบรรลุนิพพาน ข้อที่น่าสังเกตก็คือว่า บางพวกท่านเอา สวรรค์บ้างมนุษย์บ้างมาเป็นที่เวียนเกิดกว่าจะครบเจ็ดครั้ง บางพวกท่านเอาสกุล ชั้นดีคือวงศกุลชั้นดีมีสัมมาทิฏฐินั่น มาเป็นที่เวียนเกิดของพระโสดาบันสองสามครั้ง นี่พวกที่มาเกิดเพียงครั้งเดียวท่านระบุว่ามนุษย์ มาเกิดในหมู่มนุษย์เพียงครั้งเดียว นี่เป็นการกล่าวตามภาษาคนตามตัวหนังสือในอรรถกถา มีอยู่อย่างนี้ โกลังโกละเป็นชื่อของพระโสดาบัน ประเภทที่จะต้องเวียนมาเกิดในตระกูลที่ดีสองสามครั้ง และจึงจะนิพพาน นั่นเป็นภาษาคน เล็งถึงชาติหรือภพในวัฏสงสารตามความหมายภาษาคนอย่างที่ ฟังออกกันอยู่แล้ว แต่มาอยากจะแนะว่า ในภาษาธรรมที่ลึกซึ้งกว่านั้นอาจจะมีความหมายอย่างอื่นก็ได้ คำว่าเกิดนี่หมายถึงเกิดตามความหมายของ คำว่าชาติในปฏิจจสมุปบาท คือเกิดด้วยอำนาจของกิเลส ครั้งหนึ่ง เป็นตัวกูของกูขึ้นมาก็เรียกว่าเกิด ไม่ว่าจะเป็นไปในทางดีมีตัวกูของกูอย่างดีก็ยังเรียกว่าเกิด นั้นมีการเกิดด้วยตัวกูของกูชั้นดีอย่างนั้นชั้นดีอย่างนี้ เจ็ดครั้งเจ็ดหนบ้างหรือสองสามครั้งสองสามหนบ้างหรือเพียงครั้งเดียวบ้างอย่างนี้ก็ได้ คือไม่ต้องรอข้าวโลงแล้วจึงไปเกิดแล้วเกิดอีกไม่รู้อีกกี่ ปีกี่สิบปีร้อยปีมันจะถึงพันปีก็ได้มั้ง ขอให้ รู้จักถือประโยชน์ให้มันเร็วเข้ามาสักหน่อย จาก ความหมาย ในชื่อ ของพระโสดาบัน ประเภทโกลังโกละ